รู้สึกภูมิใจกับน้องเจดมากนะครับ ดีใจที่น้องได้พัฒนาตัวเองและสามารถที่จะ ผมเชื่อว่าในอนาคตเจดจะทำ รับใช้พระเจ้าได้อีกหลายๆเรื่องนะครับ ดีใจที่ได้ฟังน้องอธิษฐานวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณที่อธิษฐานเผื่อพี่อาทิตย์ด้วยนะครับ วันนี้ผมอยากจะ นำบทเรียนที่ กระตุ้นใจผมนะ ต้องเล่าให้กับพี่น้องว่า เป็นบทเรียนที่ผมอ่านจากคำแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ที่ที่ที่ผมอ่านเป็นประจำทุกวันเขาก็ส่งมาบางคนอาจจะติดตามนะครับ ที่ชื่อ Jump Start นะครับ เป็น อีเมลที่เขาส่งมาทุกวันเป็นภาษาอังกฤษ มันก็ฝึกผมใช้ภาษาอังกฤษด้วย มีบทเรียนหนึ่งที่มันมันสัมผัสใจของผมและอยากจะมาแชร์กับพี่น้องนะครับ วันนี้ผมอาจจะขอใช้ยาวหน่อยนะครับ ประมาณ สามสิบ นาทีนะ ปกติผมจะใช้ ยี่สิบ วันนี้ผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นบทเรียนที่ผมอ่านแล้วผมรู้สึกอินมาก แล้วก็ พยายามขัดเกลาและเตรียมบทเรียนให้กับพี่น้องนะครับ พี่น้องครับสิ่งที่ยากที่สุด ในการเป็นคริสเตียนหรือเป้าหมายของพวกเราก็คือการที่เราจะ ศึกษาพระเจ้านะคุณลอเรนซ์เคยสอนพวกเราว่าสิ่งที่พวกเรา ควรจะทำก็คือการศึกษาพระเจ้าให้มาก รู้จักพระเจ้าให้มากนะครับ เยเรมียาหรือว่าเยเรมีเนี่ยเขียนไว้ในบทที่เก้านะครับในข้อที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เยเรมียาบอกว่าอย่าให้คนมีกำลังอวดในกำลังของตัวเอง อย่าให้คนมีสติปัญญาอวดในปัญญาของตนนะครับ อย่าให้คนมั่งคั่งอวดในความมั่งมีของตน แต่จงให้ผู้ที่อวดนั้นอวดในการที่เขาเข้าใจและรู้จักพระยะโฮวา ดังนั้นการรู้จักพระเจ้าการศึกษาพระเจ้าจึงเป็นสิ่งที่ คุณเป็นคุณสมบัติชั้นสูงนะครับสำหรับพวกเราทุกคนที่เราควรจะทำ ยิ่งศึกษาพระเจ้าเราจะยิ่งเห็นบุคลิกของพระองค์นะครับเมื่ออ่านพระคำของพระเจ้าน้ำพระทัยของพระองค์ องค์พระเยซูคริสต์ก็มาสำแดงพระเจ้าให้กับมนุษย์ เป็นเนื้อหนังใช่ไหมครับแต่เมื่อเราอ่านในพระคัมภีร์เนี่ยเราจะเห็นพระเจ้าในหลายๆลักษณะมาก และสิ่งที่ผมบอกพี่น้องเสมอนะครับว่ายิ่งเราเป็นคริสเตียนมานานเนี่ย คนที่เข้าใกล้กับพระเจ้ารู้จักพระเจ้า ชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะครับทัศนคติความคิดการมองมนุษย์ด้วยกันเองหรือการใช้ชีวิตเนี่ยจะสอดคล้องกับพระเจ้าเพราะถ้าเราตั้งใจที่จะศึกษาพระเจ้า วันนี้ผมจะนำพี่น้องให้คิดถึงหนังสือสองซามูเอลบทที่ยี่สิบสี่นะครับพี่น้องที่มีพระคัมภีร์และอยากเปิดตามก็เชิญได้นะครับสองซามูเอลบทที่ยี่สิบสี่ผมให้หัวข้อว่า ยั้งมือของเจ้านะครับยั้งมือของเจ้า การลงโทษเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ การลงโทษเป็นสิ่งที่สำคัญ และ การให้โอกาสก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน เหมือนกับพ่อกับแม่นะครับที่ลงโทษลูกเมื่อลูกทำผิดด้วยการเฆี่ยนใช่ไหมครับ หนังสือสุภาษิตบทที่ ยี่สิบสามเนี่ยในข้อที่ สุภาษิตบทที่ สิบสามครับข้อที่ ยี่สิบสี่ บอกว่า ผู้ที่สงวนไม้เรียวนะครับไม่ไม่ตีสอนลูกเนี่ยก็เป็นเหมือนกับพ่อแม่ที่เกลียดลูก นะครับ ข้อนั้นกำลังพูดถึงเราตีลูกเพราะเราต้องการที่จะให้ลูกรู้สิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดสิ่งไหนควรทำและสิ่งไหนที่ไม่ควรทำ แต่แน่นอนนะครับว่าเมื่อเราตีลูกแล้วเราก็ให้โอกาสลูกที่จะเริ่มต้น ที่จะแก้ไข ผมคิดถึงในหนังสือสองซามูเอลบทที่ยี่สิบสี่เพราะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่บางทีมันมันมันทัดใจผมมันสัมผัสใจของผมนะครับ บางครั้งเนี่ยมันเหมือนกับว่า พระเจ้ากำลังตีสอนประเทศอิสราเอลในฐานะที่อิสราเอลเป็นเหมือนลูกของพระองค์นะครับเฮบรายบทที่สิบสองข้อหกบอกว่า พระเจ้าตีสอนเราในฐานะของเราเป็นบุตร พระเจ้ารักประเทศอิสราเอลดังนั้นพระเจ้าตีสอนประเทศอิสราเอล แต่ถ้าเราจะศึกษาพระเจ้าพระเจ้าตีสอนแต่พระองค์ไม่ได้ทำลาย พระเจ้าตีสอนแต่พระองค์ไม่ได้ทำลาย เหมือนกับพ่อที่ตีลูกเพื่อให้ลูกเจ็บและจำ แต่ มีช่วงเวลาที่พระเจ้าจะยั้งมือนะครับที่จะไม่ทำบางสิ่งบางอย่างรุนแรงเกินไปและให้โอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ ผมคิดเรื่องนี้นะครับตลอดอาทิตย์เมื่อเมื่อมีโอกาสรู้ว่าเอ่อต้องสอนเนี่ย ผมคิดถึงบางครั้งพี่น้องครับในบทเรียนที่อยากจะนำมาสื่อสารกับพี่น้องคือว่า บางครั้งเรา ขาดความเมตตาเหมือนกับพระเจ้าเราเห็นพระเดชของพระเจ้าหลายครั้งนะครับ แต่น้อยครั้งที่เราจะ ใช้คำว่าเออเอาใหม่เริ่มต้นใหม่ หรือเห็นใจคนที่ถูกลงโทษแล้วนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เหมือนกับพ่อที่ตีสอนลูกโดยใช้กำลังนะครับ ใช้แต่พระเดชเมื่อลูกโตขึ้นลูกจะเกลียดพ่อนะครับ แต่พ่อแม่ที่ตีสอนลูกและมีความรักมีความห่วงใย เสริมเข้าไปในนั้นลูกจะรู้และลูกจะขอบคุณพ่อแม่เมื่อโตขึ้นที่ได้ตีสอนเขา ผมเกริ่นมายืดยาวเพื่อที่จะให้พี่น้องคิดถึงบทเรียนวันนี้นะครับในหนังสือสองซามูเอลบทที่ยี่สิบสี่เนี่ย เป็นเรื่องของกษัตริย์ดาวิดที่ตัดสินใจ สั่งโยอาบนะครับให้ไปนับพลไพร่ของพระเจ้าในชีวิตของดาวิดถ้าเราจะคิดถึงข้อผิดพลาดของเขานะครับมีอยู่สองเรื่องก็คือเรื่องของนางบัตเชบาและเรื่องของที่เราพูดถึงที่นี่นะครับการนับจำนวนพลไพร่ ถ้าเราจะพูดถึงชีวิตของดาวิดนะ พระเจ้าไม่พอพระทัยที่เมื่อดาวิดได้ครอบครองเป็นกษัตริย์แล้วนะครับดาวิด สั่งโยอาบให้ไปนับจำนวนพลไพร่ ในหนังสือสองซามูเอลบทที่ยี่สิบสี่เนี่ยผมจะอ่านบางข้อให้กับพี่น้องนะครับเริ่มต้นเลยก็ได้นะครับพี่น้องที่มีพระคัมภีร์ก็ดูไปด้วยกันสองซามูเอลบทที่ยี่สิบสี่ ข้อนี้บอกว่า พระพิโรธของพระยาเวห์เกิดขึ้นต่อดาวิดอีกครั้งเร้าใจดาวิดต่อสู้พวกเขาตรัสว่าจงไปนับคนอิสราเอลและยูดาห์ พระราชาจึงจึงทรงรับสั่งให้โยอาบแม่ทัพซึ่งอยู่กับพระองค์จงไปให้ทั่วอิสราเอลทุกเผ่าตั้งแต่ดานถึงเบเอลเชบา ข้อสามโยอาบกราบทูลพระราชาว่าขอพระยาเวห์พระเจ้าของฝ่าพระบาททรงเพิ่มประชาชนให้มีอีกร้อยเท่าขอพระเนตรของพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทได้ทรงเห็นเหตุใดพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทจึงพอพระทัยทรงทำเรื่องนี้ ดาวิดสั่งโยอาบให้ไปนับจำนวนประชาประชากร และเราพบว่าโยอาบเองก็ไม่อยากทำนะครับถ้าเราจะอ่านในข้อที่สี่แต่เพราะดาวิดเป็นกษัตริย์ก็เลยก็เลยห้ามไม่ได้โยอาบก็ไปนับจำนวนประชากร ของของพลไพร่ของพระเจ้านะครับ ผมทำสไลด์บางอันไม่แน่ใจว่าเปิดได้หรือเปล่าอ่าลองดูด้วยกันครับพี่น้องที่มีหน้าจอก็ดูไปด้วยกันกับผม ตรงนี้นะครับ พี่น้องน่าจะเห็นละ เรื่องดาวิดให้โยอาบไปนับจำนวนพลไพร่ พอนับจำนวนพลไพร่เสร็จแล้วเนี่ยโยอาบก็มาแจ้งนะครับแจ้งกับดาวิดว่าพลไพร่มีเท่าไหร่เท่าไหร่ แต่พระวจนะบันทึกไว้ว่าเมื่อนับจำนวนเสร็จแล้วเนี่ยสองซามูเอลบทที่ยี่สิบสี่ข้อที่สิบ เมื่อนับจำนวนประชาชนเสร็จแล้วพระทัยของดาวิดก็ทรงสำนึกผิด และดาวิดกราบทูลต่อพระยาเวห์ว่าข้าพระองค์ได้ทำบาปใหญ่หลวงในเรื่องซึ่งข้าพระองค์ได้ทำนี้ข้าแต่พระยาเวห์แต่ขอพระองค์ทรงอภัยบาปชั่วของผู้รับใช้ของพระองค์เพราะข้าพระองค์ทำอย่างโง่เขลายิ่งนัก พี่น้องดูในจอสกรีนพี่น้องก็ได้นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยดาวิด เข้าใจว่าเขาตัดสินใจผิดพลาด ไม่รู้อะไรล่ะเขาเขาเขาทราบทีหลังว่าเขาพลาดไปแล้วนะครับ เขาจึงขอพระเจ้ายกโทษให้ แต่ว่า พี่น้องที่เคยอ่านเรื่องนี้นะครับ การกระทำทุกอย่างที่ผิดจากน้ำพระทัยของพระเจ้าจะต้องได้รับผล เพราะข้อพระคัมภีร์บอกชัดว่าพระเจ้าไม่พอพระทัยดาวิดในเรื่องนี้ พระเจ้าก็เลยส่งคาดหรือว่ากาดเนี่ยมา มาตอบคำอธิษฐานของดาวิดนะครับว่า ยังไงก็ตามจะต้องได้รับการลงโทษจากพระเจ้า เหตุฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าให้ดาวิดเลือกว่าดาวิดจะเอาอะไรระหว่างสามอย่าง สามอย่างนะครับ สามอย่างที่ดาวิดจะต้องเลือกก็คือว่าหนึ่ง ระหว่างการที่เขาจะต้องกันดารอาหารเจ็ดปี ไปทั่วประเทศอิสราเอลกันดารอาหารเจ็ดปี หรือช้อยที่สอง ตกอยู่ในมือของศัตรูเนี่ยสามปี ต้องหนีศัตรูนะครับพ่ายแพ้ต่อศัตรูสามปี และช้อยที่สามก็คือว่า ให้เกิดโรคระบาดสามวัน นี่คือช้อยที่พระเจ้าให้ดาวิดเลือกสาม สามอย่างนี้เอาวันไหนก็ได้นะครับ และเราเห็นว่าดาวิดเลือกอันที่สามเพราะดาวิดบอกว่าการที่จะตกอยู่ในมือของพระเจ้าด้วยโรคระบาดบางทีอาจจะได้รับความเมตตาจากพระเจ้าพี่น้องดูจอสกรีนตามผมนะ เมื่อดาวิดเลือกอันที่สามปั๊บ ทูตของพระเจ้าก็ออกไปประหารนะครับทำให้เกิดโรคระบาดสามวันตามที่พระเจ้าได้พูดถึงและในเหตุการณ์ครั้งนั้นพระคำของพระเจ้าบันทึกไว้ว่านะครับมีถึง เจ็ดพัน คนที่เสียชีวิตจากโรคระบาดในเวลาสามวันนั้น สามวันกับ เจ็ดพัน คนในข้อที่สิบหกพี่น้องที่มีพระคัมภีร์นี่คือหัวข้อใหญ่วันนี้นะครับในข้อที่สิบหก และเมื่อทูตสวรรค์ยื่นมือออกเหนือกรุงเยรูซาเล็มเพื่อทำลายเมืองนั้น หลังจาก เจ็ดพัน คนนั้นตายแล้วนะครับจากโรคระบาดพระเจ้า ลงโทษ ผลการกระทำของดาวิดใช่ไหมครับทูตสวรรค์กำลังหันหน้าไปที่เมืองเยรูซาเล็มหมายความว่า ต่อไปนี้ทูตสวรรค์จะเข้าไปถึงเมืองหลวงของประเทศแล้วก่อนหน้านั้น ทูตสวรรค์อาจจะประหารตั้งแต่ดานถึงเบเออร์เชบานะครับดานก็คือ ทิศเหนือสุดเมืองที่อยู่เหนือสุดของอิสราเอล บาเอรัสบาหรือเบเออร์ชบาคือใต้สุด เจ็ดพัน คนเสียชีวิต และทีนี้ในข้อที่สิบหกเนี่ยทูตของพระเจ้ากำลังหันหน้าไปเหนือกรุงเยรูซาเล็มเพื่อทำลายเมืองนั้น อ่านต่อนะครับ พระยาเวห์กลับพระทัยตรงเนี้ยที่ผมบอกว่า เราน่าจะศึกษาพระเจ้าในเรื่องนี้ พระยาเวห์กลับพระทัยเรื่องเหตุร้ายนั้นและทรงบัญชาทูตสวรรค์ผู้กำลังทำลายท่ามกลางประชาชนว่าพอแล้ว ยั้งมือของเจ้า ส่วนทูตของพระยาเวห์ก็อยู่ที่ลานนวดข้าวของอาราวนาคนเยบูส เรื่องนี้นะครับ เราพบว่า เจ็ดพัน คนเสียชีวิตจากการประหารของทูต ของพระเจ้า และชาวกรุงเยรูซาเล็ม ก็จะเสียชีวิตอีกเยอะนะครับ ถ้าพระเจ้าไม่ สั่งให้ทูตของพระองค์ยั้งมือไว้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณที่ดินของอาราวนาที่ดาวิดซื้อไว้ พี่น้องที่อยู่บนจอสกรีนนะครับก็คิดว่าพี่น้องคงจะคิดภาพตามผมได้ คร่าวๆและคิดว่าพี่น้องส่วนใหญ่ก็คงจะ เคยเรียนเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ จากเรื่องที่ผมอ่านให้พี่น้องและแชร์ในสิ่งที่ ที่อ่านไปเมื่อกี้ สิ่งที่เราน่าจะรู้จักหรือศึกษาพระเจ้าเรื่องหนึ่งก็คือว่าพระเจ้าทรงลงโทษนะครับหนังสือโรมเนี่ยบอกชัดเลยโรมบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบสองนะครับข้อนั้นบอกว่าจงสังเกตพระอาชญาของพระเจ้าและพระเมตตาของพระเจ้า พระเจ้ามีทั้งพระเดชและพระคุณ แน่นอนนะครับว่า ผลของความบาปเนี่ยเราทุกคนก็ต้องได้รับผลของมันไม่ช้าก็เร็วในหนังสือกาลาเตียบทที่หกข้อเจ็ดนะครับกาลาเตียบอกชัดเลยบทที่หกข้อที่เจ็ด เราหว่านอะไรลงไปเราก็ได้อย่างนั้นเรากระทำแบบไหนเราก็จะได้อย่างนั้น นี่คือหลักข้อเท็จจริงของชีวิตของมนุษย์เรา แต่สิ่งที่ผมได้บทเรียนและอยากจะนำมาแชร์กับพี่น้องนะครับอย่างแรกก็คือว่าผมมีอยู่สามบทเรียนนะครับอย่างแรก อยากจะให้เราเห็น ชีวิตของดาวิด ความบาปเนี่ยมันนำความพินาศมาถึง มนุษย์นะครับไม่ใช่เฉพาะบุคคลคนนั้น เรื่องราวของดาวิดการตัดสินใจผิดพลาดของดาวิดเนี่ย มันนำ ภัยพิบัติมาถึงหลายคน ไม่ใช่เฉพาะดาวิดเอง ที่จริงแล้วชีวิตของดาวิดเป็นชีวิตที่แปลกมากพี่น้อง <laughs> เขาอยู่ท่ามกลาง ยศถาบรรดาศักดิ์ที่ยิ่งใหญ่นะครับต่อหน้าแต่ background ชีวิตของเขาเนี่ย ครอบครัวน่าหดหู่มาก ดาวิดไปนอนกับนางบัตเชบา เราพบว่าสุดท้าย คนในครอบครัวก็มาฆ่ากันเองนะครับ ดาวิดหนีจากลูกของตัวเอง พี่น้องลองคิดดูนะแม้ว่าหน้าฉากดาวิดจะ เป็นกวีเป็นกษัตริย์นะครับเป็นคนที่เป็นนักรบเก่ง แต่ที่จริงแล้ว ในชีวิตส่วนตัวของเขาเนี่ยมีแต่บาดแผลทั้งนั้น ลูกตามล่าฆ่าพ่อ สำหรับผมแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้หนักที่สุดนะครับ จากผลของความบาปของดาวิดและที่นี่เป็นเหตุการณ์ที่สองที่ดาวิดตัดสินใจผิดพลาด เมื่อตัดสินใจผิดพลาดไม่ใช่ดาวิดที่รับผลคนเดียว คน เจ็ดพัน คนต้องรับผลจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดของดาวิด ดังนั้นบทเรียนแรกที่ผมอยากจะนำมาแชร์กับพวกเรานะครับว่า พี่น้องครับบางครั้งเนี่ย เราอย่าคิดว่าการกระทำของเราไม่ส่งผลกับคนอื่นไม่ส่งผลกับพี่น้องในคริสตจักร การกระทำบางอย่างของเราการตัดสินใจบางอย่างของเรานะครับ คือผมมีจุดประสงค์ก็แค่อยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องว่าเมื่อเราจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างลงไปเนี่ยพี่น้องครับคิดดีๆนะครับ คิดผลกระทบว่าเราได้รับผลกระทบคนเดียวหรือเปล่าหรือคนในครอบครัวหรือพี่น้องที่อยู่ในคริสตจักรของเรา เหมือนผมเคยบอกพี่น้องว่าบางครั้งพี่น้องมีปัญหาเรื่องการเงินไปกู้เงินกันยืมเงินกันระหว่างพี่น้องกับพี่น้องเนี่ยไม่มีใครทราบนะครับ แต่พอ ไม่สามารถชำระหนี้ได้มันกลายเป็นปัญหาของคริสตจักรกระทบไปหมดเลย ถ้าเราจะพูดถึงบางครั้งเนี่ยการตัดสินใจเราต้องคิดดีๆนะครับ ตัวอย่างที่ดีอีกตัวอย่างหนึ่งที่ ค่อนข้างที่จะชัดก็คือตัวอย่างของอาคารในหนังสือโยชูวาบทที่หกและบทที่เจ็ดนะครับ พระเจ้าบอกในหนังสือโยชูวาหรือโยชูวาบทที่เจ็ดว่า เมื่อตีเมืองเยริโคแล้วเนี่ยอย่าเอาอะไรจากเมืองนั้น พี่น้องคงจะรู้เนื้อเรื่องนั้นนะครับ พระเจ้าห้ามเพราะว่าเมืองเยริโคเป็นผลแรกเป็นเมืองแรกแต่อาคารแอบขโมยและหยิบเสื้อคลุมอย่างดีเอาทองคำติดไป และผลสุดท้าย เมื่ออิสราเอลไปรบกับเมืองเล็กๆชื่อเมืองไอหรือเมืองไอในฉบับแปลใหม่ มีสามสิบหกคนตายนะครับ ซึ่งมันสอนเราอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันเลยว่า บางครั้งการกระทำเล็กน้อยของเราที่เราคิดว่าไม่สำคัญหรอกเป็นเรื่องส่วนตัว มันเป็นเรื่องส่วนตัวของผมนะครับเป็นเรื่องของเราครอบครัวของเราส่วนตัวของเรา บางครั้งมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะครับ เมื่อมันผิดพลาดเหมือนกับดาวิดมันกลายเป็นเรื่องใหญ่และเมื่อกลายเป็นเรื่องใหญ่จะต้องมีคนที่ ผิดหวังเจ็บปวดและเสียใจจาก การตัดสินใจผิดพลาดนะครับ ในหนังสือโยชูวาบทที่เจ็ดที่ผมพูดถึงเนี่ย เราพบว่าพระเจ้าบอกกับโยชูวาว่าไม่ต้องมาอธิษฐานนะครับเสียเวลา ไปจัดการแก้ไขปัญหาก็คือจัดการอาคารก่อนเพราะถ้าความบาปอยู่ในค่ายพระเจ้าจะไม่อยู่ด้วย และเราพบว่าเรื่องนั้นก็ อาคาร สิ่งที่สะเทือนใจผมที่สุดนะพี่น้อง ทุกครั้งที่ผมอ่านโยชูวาบทที่เจ็ดสิ่งที่สะเทือนใจที่สุดคือว่าอาคารเป็นคนทำผิด แต่ลูกและภรรยา ถูกหินขว้างตายเหมือนกัน คิดยังไงครับ อาคารเป็นคนตัดสินใจเองลูกเมียอาจจะไม่รู้เรื่อง แต่เมื่อภัยพิบัติเมื่อโทษมาถึงลูกและเมีย ต้องรับผลเหมือนกัน อีกหนังสือหนึ่งหนังสืออรุธโมนะครับบทที่สิบหกเมื่อ เกิดกบฏโคราที่แผ่นดินสูบ เมื่อแผ่นดินสูบแผ่นดินแยกสูบเอาทั้งครอบครัวของโคราทรัพย์สมบัติลูกเมียสัตว์ต่างๆลงไปในพื้นดินนั้นเลย บางทีลูกเมียอาจจะไม่รู้เรื่องหรอกครับเพียงแต่เพียง ผู้นำที่ตัดสินใจผิดพลาด ดังนั้นบทเรียนแรกเนี่ยผมอยากจะแชร์พวกเรานะครับแล้วก็เตือนผมเองด้วยว่าก่อนที่เราจะทำอะไรนะคิดดีๆนะครับว่ามันส่งผลเฉพาะเราเองไหมหรือมันส่งผลกับคนอื่นถ้ามันส่งผลกระทบที่ไม่ดีกับคนอื่น ก็อย่าทำนะครับ ดาวิดตัดสินใจพลาดในเรื่องนั้น อันนี้บทเรียนแรกนะครับ บทเรียนที่สองเนี่ยก็ ผมอยากจะให้พวกเรารู้จักพระเจ้าในหนังสือ เอ่อที่เรากำลังอยู่สองซามูเอลบทที่ยี่สิบสี่นะครับ เราพบว่าพระเจ้าบอกกับทูตสวรรค์ว่ายั้งมือของเจ้าไว้ในข้อที่สิบหกพอแล้ว ยั้งมือของเจ้าแล้วเออยั้งมือของเจ้าไว้ พี่น้องครับมันทำให้ผมรู้อะไรรู้ไหม ในในวลีของพระของพระเจ้าที่พูดกับทูตสวรรค์เนี่ย เวลาที่เราลงโทษด้วยอารมณ์ของเราบางอย่างนะครับเหมือนเราตีลูกเหมือนเราทำอะไรเนี่ย บางครั้งเราไม่ได้ยั้งมือของเรา เหมือนกับภาพของ พี่น้องในคริสตจักรบางครั้งนะครับที่บางคนอาจจะพลาดเหมือนกับดาวิดบางสิ่งบางอย่างที่ที่ เขาก็เสียใจอ่ะ เขาก็ ก็ผิดหวังกับการตัดสินใจของเขา คำถามคือว่าเรายั้งมือของเราไหม อันเนี้ยผมผมผมอยากจะให้มันเป็นบทเรียนที่สองนะครับ แน่นอนแล้วว่ามันพลาดก็พลาดนะเนาะไม่มีใครสามารถที่จะเอาอดีตกลับมาแก้ไขได้ แต่ปัญหาคือว่าเราอยู่เพื่อที่เราจะลงโทษนะครับเขา หรือเราอยู่เพื่อที่จะช่วยเขา ให้พ้นจากเรื่องนั้นได้ ผมยังยืนยันนะครับว่าการตีลูกเป็นเรื่องที่ดีการถอนสามัคคีธรรมจากพี่น้องที่ประพฤติเกะกะ เป็นเรื่องที่ดีครับจำเป็นจะต้องทำเพื่อรักษาเพื่อตีสอนนะครับคริสตจักรเพราะสอนไปในพระคัมภีร์ชัดหนังสือสองเทสะโลนิกาบทที่สามข้อหก จงปลีกตัวจากพี่น้องทุกคนที่ ประพฤติเกะกะฉบับแปลเดิมแปลใหม่บอกว่าอยู่อย่างเกียจคร้านการถอนสามัคคีธรรมก็จำเป็น แต่พี่น้องครับ สิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารก็คือว่า บางครั้งบางคนทำผิดเนี่ยเขาไม่ต้องการการซ้ำเติม จากคำพูดของเราก็ได้นะครับหรือจากการแสดงออกของเราก็ได้ พระเจ้าบอกทูตสวรรค์ว่าพอแล้ว ลงโทษพอแล้ว ไม่ต้องเกินกว่านี้พอแล้ว ยั้งมือของเจ้าไว้ เมื่อคนนั้นรู้สึกตัวได้สิ่งที่เราควรทำคือ ให้โอกาสเขา นะครับไม่ใช่การตั้งใจจะทำลายใครสักคนหนึ่ง การตีสอนเนี่ยเราตีสอนเพื่อให้เขาสำนึกตัว ไม่ได้ตีสอนเพื่อจะเหยียบคนนั้นให้เจ็บมากกว่าเดิม พี่น้องคิดถึงใจของพระเจ้านะครับ บางครั้ง คนที่ทำผิดเนี่ยก็ต้องการโอกาสที่จะแก้ไข และถ้าเราไม่ได้ให้โอกาสเขา บางทีผมก็คิดถึงเรื่องของเอ่อมัทธิวบทที่สิบแปดนะครับ ในข้อที่ยี่สิบสามถึงข้อที่สามสิบห้าบ่าวลูกหนี้ใจร้ายเนี่ย เรามองความผิดของคนอื่นชัดมากเลย แต่เมื่อเมื่อเราเรามองตัวเองเรากลับไม่เห็นความผิดของเราเหมือนบ่าวลูกหนี้คนนั้นที่ที่ไปบีบคอคนที่เป็นหนี้เขาและเรียกร้องในสิ่งที่คนนั้นเป็นหนี้อยู่เนี่ย ผมเลยมองอย่างนี้ครับว่า ถ้าท่ามกลางพวกเราเนี่ยมีใครสักคนหนึ่งที่ ล้มลงโดยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับ อย่าให้เรา ใช้ความรุนแรงตัดสินใช้คำพูดที่ทำให้เขาท้อใจ ทำให้เขารู้สึกแย่นะครับจากจากการตัดสินใจผิดพลาดของเขา อันที่จริงแล้วในหนังสือกาลาเตียบทที่หกข้อหนึ่งเนี่ยบอกชัดว่าแม้ว่าเราจับได้นะจับคนที่ทำผิดได้ด้วยซ้ำ <laughs> ข้อนั้นบอก พวกเราที่อยู่ฝ่ายวิญญาณมีหน้าที่ที่จะช่วยเขานะครับให้กลับตั้งตัวใหม่ได้อีกโดยคิดถึงตัวเอง ระวังคำพูดของเราบางครั้งเนี่ย เราทำราวกับว่าเราเราดีกว่าคนอื่นเราเก่งกว่าเราไม่เคยพลาดเลยพี่น้องระวังนะครับ พระเจ้าให้โอกาสเรา พระเจ้ายั้งมือของพระองค์ที่ให้โอกาสเรา เมื่อพี่น้องของเราตัดสินใจพลาดเหมือนดาวิดก็ตามแน่นอนว่าเขาก็ต้องได้รับผลละ แต่หน้าที่ของเรา ยั้งมือของเรายั้งคำพูดยั้งปากของเราที่จะไม่ซ้ำเติมนะครับตรงกันข้ามเราควรจะยื่นมือออกที่จะให้โอกาสเขาเหมือนกับเราให้โอกาสพระเจ้าให้โอกาสเรา สุดท้ายครับบทเรียนที่สาม สิ่งที่อยากจะให้เราทำก็คือว่านอกจากจะยั้งมือแล้วเราควรจะเปิดหูของเราให้มาก นะครับ ยาโกโบบอกชัดเลยนะครับในหนังสือยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สิบเก้าว่องไวในการฟังใช่ไหมครับช้าในการพูด ฟังดีๆนะครับช้าในการพูด โดยเฉพาะพูดทำให้คนอื่นแย่เนี่ยช้ามันลง ช้าในการพูดช้าในการโกรธสิ่งที่ไวก็คือฟังคนอื่น อันนี้เป็นประสบการณ์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเราทุกคนควรจะเรียนรู้จักเรื่องนี้นะครับการเปิดหูรับฟังและเข้าใจคนอื่นเป็น เป็นเป็นการโตขึ้นของเราเอง เราเคยตัดสินคนจาก ตาเราเห็นแต่กี่ครั้งครับที่หูเราเนี่ยไปนั่งฟังเขาอธิบาย เหตุที่เขาทำเพราะอะไร วันนี้ผมก็นำบทเรียนกับทีมสตาฟนะครับทุกๆวันพุธเรามีชั้นเรามีประชุมสตาฟเกี่ยวกับงานคริสตจักรผมก็นำบทเรียนเรื่องนี้ บางทีเราต้องการเวลาที่เรานั่งกันหน้าต่อหน้านะครับฟังสิ่งที่เขาพูด เมื่อตาเราเรามองดูเขา เราเห็น eye contact ระหว่างเรากับเขาน้ำเสียงของเขา หูของเราฟังเขาอธิบายพี่น้องครับบางทีบางเรื่องมันอาจจะไม่เหมือนกับที่เราคิดก็ได้ พระเยซูบอกในหนังสือยอห์นบทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบสี่อย่าตัดสินกันตามที่เห็นภายนอกแต่จงตัดสินตามความชอบธรรม บางครั้งเราตัดสินคนง่ายเกินไปนะครับเราควรจะเปิดหูของเราไปนั่งฟังเขาไปนั่งคุยกับเขา ผมเลยอยากจะเชียร์พี่น้องนะครับถ้ามีปัญหามีเรื่องอะไรเนี่ย ไปหากันคุยกันหน้าต่อหน้านะครับ ฟังเขาอธิบาย เราก็อาจจะได้มุมมองที่เฮ้ยมันไม่ใช่เหมือนที่เราคิดก็ได้ยั้งมือของเราและเปิดหูของเรานะครับ ในหนังสือเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบห้าบอกชัดเลยครับว่าให้เราต่างคนต่างพูดความจริงด้วยใจรัก บางครั้งคนทำผิดเนี่ยเขาก็ต้องการ การเห็นอกเห็นใจนะครับ และเขาจะไม่สามารถที่จะแสดงออกได้ถ้าหากว่าเราไม่ได้ให้โอกาสไม่ได้เปิดหูของเราฟังเขา สิ่งที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ พระเจ้าให้โอกาสกับ ดาวิดหลายครั้งมากพี่น้องครับ พระเจ้าให้โอกาสกับเมืองนีนาเว ในหนังสือโยนาบทที่สี่ ในตอนที่โยนา เอ่อไปนั่งอยู่นอกเมืองพี่น้องจำได้ไหมอยู่ใต้ต้นละหุ่งรอวันที่พระเจ้าจะพิพากษาส่งไฟมาทำลายนีนาเวเนี่ย เสร็จแล้วพระเจ้าไม่ได้ทำลาย โยนาโกรธพระเจ้าและเถียงพระเจ้าว่าเหมาะแล้วที่ข้าพระองค์จะโกรธ พระเจ้าบอกกับโยนาในโยนาบทที่สี่ข้อสิบเอ็ด ไม่สมควรหรือที่เราจะห่วงใยนีนาเวนครใหญ่นั้นซึ่งมีพลเมืองมากกว่าแสนสองหมื่นคน ผู้ผู้ผู้ไม่ทราบว่าข้างไหนมือขวาข้างไหนมือซ้ายและมีสัตว์เลี้ยงจำนวนมากด้วย พระเจ้ามีพระทัยเมตตาไม่ทำลายเมืองนีนาเวพระเจ้ามีพระทัยเมตตาไม่ทำลายกรุงเยรูซาเล็มเพราะ ความบาปของดาวิดพระเจ้าสั่งทูตของพระองค์ว่ายั้งมือไว้ ดังนั้นพี่น้องครับบทเรียนของผมจบแล้ว ผมอยากจะให้พวกเราเป็นคนที่ อย่างแรกนะครับคิดดีๆเมื่อเราจะทำบางสิ่งบางอย่าง มันส่งผลกระทบกับเรา คนเดียวไหมกับครอบครัวไหมหรือกับคริสตจักรของพระเจ้าโรมบทที่สองข้อยี่สิบสี่ ในหนังสือโรมบทที่สองบอกว่าคนต่างประเทศดูถูกพระเจ้าเพราะการประพฤติของพวกท่านนะครับอันไหนก็ตามที่มันส่งผลกับคริสตจักร คิดดีๆก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไร อย่างที่สองผมอยากจะให้เราเห็นใจของพระเจ้าพระเจ้าเมตตาดาวิดให้โอกาสดาวิดบอกทูตสวรรค์ว่ายั้งมือไว้ เราเองก็เหมือนกันครับเมื่อพี่น้องทำผิดเราก็ต้องตีสอนต้องเตือน และเมื่อเขาสำนึกตัวแล้วอย่าเหยียบเขาด้วยคำพูดโดยการกระทำนะครับให้โอกาสยั้งมือของเราและสิ่งที่สามฝากพี่น้องไว้ก็คือว่าพยายามใช้หูของเราให้เยอะนะครับไปคุยกับเขาไปนั่งฟังทำความเข้าใจ การเห็นอกเห็นใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับคนที่พลาดล้มนะครับดังนั้นคริสตจักรของเราเนี่ยถ้าเราเรียนรู้จากนิสัยของพระเจ้าแบบนี้ ผมเชื่อว่าการให้โอกาสคนเป็นสิ่งที่สำคัญ เราทุกคนผิดพลาดนะครับและทุกคนต้องการที่ยืนดังนั้นพระเจ้าให้โอกาสกับดาวิดเราก็ควรให้โอกาสกับ ตัวเราเองหรือพี่น้องบางคนที่อาจจะ ไม่ได้สมบูรณ์แบบเราก็ต้องหนุนน้ำใจเขาและให้โอกาสเขาครับขอบคุณมากครับพี่น้องทุกท่านครับ